ครับสำหรับหม้อใบนี้นะครับ อาการของหม้อใบนี้นะครับ คือเปิดมาปุ๊บ เปิดมาก็ติดเลยนะครับเปิดมาก็ติดเลยนะติดแบบนี้เลย นะติดหมดเลยหุงแล้วเนี่ยกดแล้วก็ไม่ดับ กดตรงกลางแล้วก็ไม่ดับครับเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่ตัดทำให้ เวลาปิดเปิดต้องปิดตรงนี้นะครับก็ทำให้ข้าวไหม้ได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะซ่อมนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาจากปราจีนนะครับอันนี้ส่งมาจากปราจีนบุรีนะครับส่งทางขนส่งมาให้มาซ่อมหน้าร้านเลยนะครับเพราะว่า แก้ไขไม่ได้ เปลี่ยนตัวเด้งหม้อปรากฏว่าเปลี่ยนจุดที่มัน คนละจุดนะครับเพราะตัวนี้อาการก็คือลูกยางเสียนะครับก็คือว่าพอจุดแล้วมันกดยังไงก็ไม่ดับเพราะฉะนั้นพอหุงก็เข้าไหม้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ทดสอบให้สำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับไฟไม่แรงนะครับ จุดไม่ติดนะครับหรือไฟออกมาหรี่หรือไฟลุกตรง บริเวณนี้นะครับไฟลุกบริเวณนี้นะครับทุกอาการเราแก้ได้นะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยเรายินดีซ่อมทุกอาการเดี๋ยวคอยชมตอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับสวัสดี ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวยี่ห้อเซกิลูกค้าให้มาซ่อมในฟ้าว่าตัวนี้นะครับ มีอาการก็คือว่าเวลากดตรงนี้ลงแล้วนะครับไฟตรงนี้ไม่ดับนะครับ ก็จะทำให้ หม้อไหม้เวลาหุงข้าวข้าวก็จะไหม้นะครับเราก็แก้ไขนะครับแล้วก็ตัวไฟล่อตัวนี้นะครับไฟไม่ติดนะครับเราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอดับปุ๊บสังเกตไหมครับดับไปแล้วนะครับดับไปแล้วนะดับไปแล้ว นี้เดี๋ยวเรามาเทสตรง เรื่องลูกยางนะครับอย่างที่ อาการที่ตอนซ่อมใหม่ๆนะครับว่าลูกยางเสียหายนะครับก็อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไฟออกแล้วครับว่าตรงนี้ที่เราทำไปเนี่ยรั่วไหมครับไม่รั่วนะครับ ไม่รั่ว ก็แนะนำนะครับอย่าทำตามนะฮะอย่าทำตามก็อันตรายอยู่นะอันตรายอยู่นี้เราต้องทำให้รู้นะครับว่าเรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ปรับอากาศ ถ้าเกิดว่าไฟมันหนีมากเกินไปนะครับก็ปรับอากาศนิดนึงนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหาเช่น spark ไม่ติดนะครับ ติดแล้วไฟล่อใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ไฟลุกตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ไฟออกมาไม่แรงนะครับหรือออกมาแล้วเป็นเปลวสีส้มซึ่งทำให้ภาชนะดำนะครับก็ โทรเข้ามาปรึกษาแล้วก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับจะส่งเข้ามาก็แนะนำว่าถ้ารุ่นนี้นะครับให้ถอด ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่กล่องมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหักนะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งเข้ามาได้นะครับเราซ่อมเสร็จแล้วเราจะส่งคืนให้นะครับ ชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้า ชอบนะครับช่วยแชร์ช่วยแชร์ด้วยนะครับช่วยกดถูกใจและแชร์ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ